ครับ วันนี้เรามาตอบคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามมาทางช่องทางโซเชียลของเรานะครับ ว่า เราควรรดน้ำเวลาไหนนะครับ อันนี้ผมมาตอบคำถามเป็นภาพรวมเลยครับ ตั้งแต่เราเริ่มปลูกนะครับ แล้วก็ยันโตเก็บได้นะครับ อันดับแรกนะครับ การรดน้ำเป็นหัวใจเลยนะครับ เพราะว่าพืชเนี่ยต้องการน้ำ ในการที่จะทำให้ต้นเจริญเติบโตเป็นหัวใจของการเกษตรนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราปลูกมะพร้าวเนี่ย ช่วงอนุบาลเนี่ยเหมือนเขาเป็น เด็กเล็กนะครับ เราก็ต้องมีการให้อาหารเขาดูแลเขาเป็นอย่างดีใส่ใจเขาอย่างมากๆ โดยเฉพาะการปลูกระยะ1 เดือนแรกเราควรรดน้ำให้บ่อยที่สุดเป็นไปได้คือทุกวันนะครับ แล้วถ้าเขา ช่วงไหนที่รดได้ก็ดีที่สุดก็คือเช้าหรือเย็นนะครับ ช่วงที่อากาศไม่ร้อนเพราะ1น้ำจะไม่ระเหยง่าย2รดที่น้ำร้อนก็ไม่ดีเท่าไหร่เราช่วงรดอากาศที่เย็นๆก็เป็นสิ่งที่ดีสุดนะครับ แล้วก็ ช่วงที่เขาหลังจากนั้นนะครับ เราก็เว้นช่วงได้ถ้าอายุมากขึ้นเขารากเริ่มเดินแล้วเริ่มหาอาหารเก่งแล้วเนี่ยเราก็เว้นช่วงการรดได้ โดยปกติแล้วมะพร้าวเป็นพืชชอบน้ำครับ ก็ควรรดสัปดาห์หนึ่ง2 ครั้ง3 ครั้งก็ได้แล้วแต่สะดวก แล้วก็ถ้าต้นโตแล้วมากๆเนี่ย จริงๆการรดน้ำเนี่ย ด้วยเรือรดน้ำแบบที่คนราชบุรีคนดำเนินเราทำนะครับ ก็ควรรดช่วงเป็นไปได้ก็คือ โดยเฉพาะต้นเล็กเนี่ยยังไม่มี ทรงพุ่มมาช่วยเนี่ยเราควรรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ แต่ถ้ามะพร้าวโตแล้วมีทรงพุ่มที่สูงแล้ว แล้วก็ภายใต้ทรงพุ่มมีอากาศมีร่มเงาที่สามารถบดบังแสงแดดจากบนอากาศที่ลงมาที่พื้นร่องได้แล้วเนี่ย อันนี้ฟรีสไตล์นะครับ จะรดเวลาไหนก็ได้เช้ากลางวันเย็นได้หมดนะครับ เพราะว่าเรามี ร่มเงาของมะพร้าวเป็นตัวช่วยแล้ว พอถ้าต้นมะพร้าวใหญ่ขนาดนั้นแล้วเนี่ย รดเช้ารดเย็นรดกลางวันไม่มีผลแล้วครับ เพราะว่า ข้างในมีความเย็นของใต้ทรงพุ่มช่วยเราแล้ว แล้วก็เรารดน้ำเนี่ยก็ไปเพิ่มความอุณหภูมิใต้ทรงพุ่มให้เย็น สำคัญมากๆนะครับ การรดน้ำเนี่ยถ้าอุณหภูมิใต้ทรงพุ่มเย็น โอกาสการติดผลติดลูกก็จะดีตามไปด้วย ก็มาตอบคำถาม EP นี้กันนะครับว่าการรดน้ำมะพร้าวควรรดช่วงเย็นช่วงเช้าช่วงกลางวัน ถ้าต้นเล็กแล้วก็ไม่มีแดด ไม่มีทรงพุ่มที่ช่วยปกคลุมดิน ใต้ต้นมะพร้าวนะ ผมแนะนำว่าควรรดเช้ารดเย็นดีที่สุด แต่ถ้าต้นใหญ่แล้วจะรดเวลาไหนก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ อยู่ที่เราบริหารจัดการเวลาด้วยตัวเอง ครับ ก็ วันนี้ก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับทาง inbox ของเรานะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ตอบคำถามเพื่อเป็นความรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทางโซเชียลของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ